สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องบุญ แต่ไม่ใช่บุญที่อยู่ไกลตัว ไม่ใช่แค่การไปวัด จุดธูปจุดเทียน หรือทำสังฆทาน แต่เป็นบุญที่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ในบ้านของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญใหญ่ที่แท้จริง คือการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาคำสอนนี้ชวนให้เราฉุกคิดว่า แท้จริงแล้ว บุญไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่หัวใจและการกระทำโดยเฉพาะต่อผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิต คือพ่อแม่ของเรานั่นเองครับ พระพุทธดำรัสจากสังยุตตนิกาย พระพุทธเจ้าของเราตรัสชัดเจนไว้ในสังยุตตนิกายครับว่า บุญใหญ่ที่แท้จริงคือการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาทำไมพระองค์จึงตรัสเช่นนี้ เพราะพ่อแม่คือผู้มีพระคุณสูงสุด ท่านให้กำเนิดเรา หล่อเลี้ยงชีวิตเรามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย บางครั้งสละสุขสบายของตนเอง เพื่อให้ลูกได้มีโอกาสเติบโต กินอิ่ม นอนหลับ และเรียนหนังสือ การบูชาพ่อแม่จึงไม่ใช่เพียงการกตัญญู แต่ถือเป็นบุญใหญ่หลวงยิ่งกว่าการไปทำบุญไกลๆเสียอีก เพราะบุญนี้ตรงต่อผู้มีพระคุณที่แท้จริง เป็นการตอบแทนท่านโดยตรง และเป็นบุญที่เกิดผลทันตา ท่านได้รับความสุขใจ เราได้รับความอิ่มใจ และบ้านก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นครับทำไมการบูชาพ่อแม่จึงเป็นบุญใหญ่กว่าการไปทำบุญที่วัด ท่านผู้ฟังครับ หลายคนเข้าใจว่าการทำบุญใหญ่ต้องไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา หรือถวายสังฆทานชุดใหญ่โต ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นบุญครับ แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งว่า บุญที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านั้น เพราะอะไรเหรอครับ ข้อแรก เพราะการบูชาพ่อแม่เป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณโดยตรง ท่านคือผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรา การตอบแทนนี้ถือเป็นธรรมสูงสุดของมนุษย์ ข้อ 2 พระบุญนี้เกิดประโยชน์แท้จริง พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราดูแลท่าน ท่านก็มีความสุขทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า ข้อ 3 เพราะบุญนี้บ่มเพาะคุณธรรมในใจเราทำให้เกิดความกตัญญู อ่อนโยน เมตตา และรู้จักเห็นค่าของผู้มีพระคุณ ซึ่งเป็นรากฐานของสังคมที่ดี ดังนั้นครับ การบูชาบุพการีจึงยิ่งใหญ่กว่าการไปทำบุญที่วัดไกลๆเสียอีก เพราะมันไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือการปฏิบัติจริงกับชีวิต วิธีบูชาบุพการีในชีวิตประจำวัน และคำถามที่ตามมาคือ เราจะบูชาพ่อแม่อย่างไรให้เป็นบุญจริง ๆ พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราไปหาสิ่งไกลตัว แต่สอนให้เริ่มต้นง่าย ๆ จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี่เอง ประการแรก การเลี้ยงดูด้านกาย คือดูแลสุขภาพของท่าน จัดหาอาหาร ยา ที่อยู่อาศัย ให้ท่านอยู่สบายที่สุดตามกำลังที่เรามี ประการที่2การเลี้ยงดูด้านใจ คือทำให้ท่านสบายใจ ไม่ทำให้ท่านเสียใจ พูดจาดีๆ ให้เกียรติ และทำสิ่งที่ท่านภูมิใจ ประการที่ 3 การเลี้ยงดูด้านธรรม คือชวนท่านทำความดี ฟังธรรม สวดมนต์ หรืออย่างน้อยก็ไม่ชักนำท่านไปในทางผิด จะเห็นว่าการบูชาพ่อแม่ไม่ได้ยากเกินไปเลยครับ บางครั้งเพียงแค่การโทรหาท่าน พูดคุยให้ท่านหายเหงา หรือทำให้ท่านยิ้มได้ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็คือบุญใหญ่แล้ว ผลลัพธ์ของการบูชาพ่อแม่ ท่านผู้ฟังครับ การบูชาพ่อแม่ไม่ใช่แค่ทำให้ท่านสุขใจในวันนี้เท่านั้น แต่ผลบุญยังส่งต่อถึงตัวเราและสังคมรอบข้างด้วย 1. ครอบครัวอบอุ่น บ้านที่ลูกกตัญญูย่อมเต็มไปด้วยความรัก ความเคารพ และความสามัคคี ซึ่งเป็นรากฐานของสังคมที่มั่นคง 2. ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ผู้กตัญญูย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ ผลบุญนี้จะหนุนให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัดง่ายๆ 3. สังคมเข้มแข็ง เมื่อแต่ละครอบครัวบ่มเพาะความกตัญญู สังคมทั้งสังคมก็จะอ่อนโยน มีน้ำใจ และเห็นคุณค่าของผู้มีพระคุณ 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมะในใจ ไม่ใช่แค่ชาวพุทธตามพิธี แต่เป็นพุทธแท้ๆที่ปฏิบัติในชีวิตจริง เพราะพระพุทธเจ้าชี้ชัดแล้วว่า การบูชาพ่อแม่คือมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นครับ บุญจากการบูชาบุพการีจึงไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตลูก แต่ยังสร้างพลังให้กับครอบครัว และกลายเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัส เราจะเห็นชัดเจนว่าคำสอนเรื่องการบูชาบุพการี ไม่ใช่แค่การสอนให้ลูกกตัญญู แต่เป็นหลักสำคัญที่ยกระดับทั้งชีวิตและสังคม เพราะการบูชาพ่อแม่คือการสร้างบุญที่มั่นคงที่สุด บุญที่ไม่ต้องหาที่พึ่งภายนอก บุญที่ไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย แต่เป็นบุญที่เกิดจากใจที่สำนึกและการกระทำจริงๆ ถ้าเราเข้าใจความหมายนี้ จะรู้ว่าบ้านของเรานี่เอง คือสนามแห่งบุญที่แท้จริง การยกถ้วยข้าวให้พ่อแม่ด้วยความเคารพก็คือบุญ การพูดด้วยถ้อยคำอ่อนโยน ไม่ทำให้ท่านเสียใจ ก็คือบุญ การดูแลท่านยามแก่เฒ่า ไม่ทอดทิ้ง ก็คือบุญ และการชี้แนะท่านให้ใกล้ชิดธรรมะ ก็คือบุญเช่นกัน ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน แย่งชิงผลประโยชน์ และคนส่วนมากมองหาบุญที่ไกลตัว คำสอนนี้เตือนเราว่า บุญใหญ่ที่สุดอยู่ใกล้กว่าที่คิด อยู่ในบ้าน อยู่ในหัวใจ อยู่ที่พ่อแม่ของเรานั่นเอง และเมื่อแต่ละครอบครัวบ่มเพาะความกตัญญู ประเทศชาติก็จะมีรากฐานแห่งคุณธรรมที่มั่นคง เพราะครอบครัวที่กตัญญูจะหล่อหลอมลูกหลานที่มีหัวใจงดงาม เมื่อหัวใจงดงาม สังคมย่อมเปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อสังคมเต็มไปด้วยเมตตา ชาติทั้งชาติก็จะยั่งยืน ดังนั้น บุญจากการบูชาบุปการี ไม่ใช่บุญของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นบุญที่ส่งผลต่ออนาคตของทั้งสังคม นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าการบูชาพ่อแม่คือบุญใหญ่ที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทางไปกับคำสอนดีๆ ของพระพุทธเจ้าในตอนต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ